สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่งานสถาปนิกนะครับปี 2025 นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่างานสถาปนิกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการสร้างบ้านตกแต่งบ้านอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานสถาปนิกเนี่ยครับเขาเป็นงานที่แบบรวบรวม innovation หรือการสร้างแรงบันดาลใจครับไม่ว่าจะเป็น solar system นะครับแนวทางการตกแต่งบ้านการ matching ของสีต่างๆ หรือเป็นระบบพวก multimedia หรือ lighting อะไรพวกนี้เขาก็มีครบเลยนะครับในงานแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแนวของ innovation อะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็ยกคุณภาพชีวิตของเรานะให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับเขาจะมีอะไรใหม่ๆ และมีอะไรมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผมและเพื่อนๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
Hip hop beats, man, they everlasting. From the old school days to the new school sound. Music builds bridges, it breaks all bounds. It's the
และบูธที่ผมพูดถึงนะครับก็คือบูธของ Cinemagica ครับเพื่อนๆบูธของ Cinemagica เนี่ยนะครับอยู่ที่ฮ3นะครับเสาที่
ด้นสดเลยนะด้นสดเลยนะ
50 ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในงานเนี่ยเพื่อนๆก็มองสังเกตที่เสาก่อนเลยเข้ามาที่ถูกฮก่อนฮที่3นะครับมองเสาตามตัวเลขมาที่
อืม
50 ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเลี้ยวขวานะครับจะอยู่บริเวณเกือบสุดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือบูธของ Cinemagica ที่เราพูดถึงนะครับครั้งนี้นะเขาขน innovation ใหม่ๆ หรือว่าแรงบันดาลใจที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนแรกนะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับ everyday living นะครับนี่คือ Golden Duck Cinemagica ครับผมนะครับนี่คือ innovation ใหม่ๆ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบของจอที่เรียกว่าเล่น geometric นะครับหรือว่า shape ต่างๆ ในการ matching นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ทาง engineer เนี่ยเขาแนะนำดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรนะครับผม
สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ของทางค่าย Analog Way ครับผม เป็นอุปกรณ์ Media Server นะครับ เป็นตัว run content ในการแสดงผล
ครับ
นะครับผม จริง ๆ มันไม่ได้เป็นรูปแบบที่เป็นจอหลาย ๆ จอจริง
ครับ
ๆ สามารถจะเป็น LED Canvas ยาวๆทำเป็น
ครับ
map เป็น 3D ก็ได้นะครับผม แต่อย่างวันนี้ที่ผมเอามาตัวอย่างคือเป็นทีวีจำนวนหลาย ๆ จอโดยมีตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็แบบคอนเทนต์เท่ากัน
ครับ หรือว่าหลายจอก็ด้วยแต่ว่ายังมีเรื่องของขนาดด้วยนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆจะมีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแล้วก็แยกออกจากกัน
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เวลาเราไปตามที่ต่างๆไอ้จอแบบนี้เราเห็นอยู่แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะแบบเป็นระนาบใช่ไหม
ใช่ แฟลต ใช่ครับ เป็นแฟลตระนาบยาวๆ อะไรเงี้ยครับ
มันไม่เหมาะสมกับงานสถาปนิกและ Cinemagica แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องมีการอัปเกรดอย่างเงี้ยพอเวลาเราดูแล้วอ่ะมันสร้างสีสันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เรียกว่าความสนใจในเนื้อหาที่เรากำลังชมอยู่อย่างเช่นงานอีเวนต์สมมติอะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
say ซะว่างานนี้เป็นงานอีเวนต์กันแล้วกันมันก็จะเห็นว่าการที่เขาเอา อย่างทีวีแยกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมซึ่งมันออกจากตัว text เนี่ยมันทำให้ดูแบบมีอะไรอ่ะ
จริงๆอุปกรณ์เนี้ยครับจริงๆในงานอีเวนต์นะต้องเขาใช้งานมายาวนานแล้วครับ
ครับ
อย่างเช่นการ run background ของงานอีเวนต์บนเวทีอย่างเงี้ยจะใช้อุปกรณ์ประเภทนี้แหละครับในการทำอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรูปแบบที่เอามาประยุกต์ใช้
ครับ ครับ
นะครับเป็น digital signage ในการทำเป็นป้ายโฆษณาจริงๆ
ครับ
สามารถรองรับได้จอทีวีได้สูงสุดถึง 16 จอ
16 จอ
ได้มากกว่านั้นได้
ครับ
นะครับผม resolution ทั้งหมด 16K
ครับ
นะครับ เป็นจอ canvas ใหญ่ๆจะใหญ่แค่ไหนก็สามารถรองรับได้
ใช่ การเล่นรูปลักษณ์แล้วก็มุมต่างๆของเขานะครับเราเปลี่ยนอย่างอื่นได้ด้วยอีกใช่ไหมอันนี้เรา control ด้วยอะไรครับ
เปลี่ยนได้ครับ ก็เป็น iPad ได้ครับผมเราสามารถสร้าง
เป็น iPad
scene สร้างตัวปุ่มที่สำหรับ shortcut ในการเปลี่ยนสกรีนได้และในอีกฟังก์ชันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สามารถ add on อย่างเช่นพวกกล้อง เราสามารถทำเอฟเฟกต์จากกล้องสมมติคนเดินผ่านปุ๊บให้เป็นตัวริ้วๆเราสามารถเล่นได้
อ๋อเหรอฮะ
add ได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทุกอย่าง
อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันคือ base ด้วยเขาเรียกว่า video processor
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับในตัว video processor เนี่ยก็แน่นอนละมันก็จะมีในหัวสมองของเขาแต่ละ channel ที่แยกออกจากกัน อย่างที่พี่บอกว่ารองรับได้
ใช่
16 จอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า 16 input อย่างนี้
ใช่
นะก็คือแต่ละจอก็สามารถที่ได้แต่ว่าเรื่องของการ calibrate หมายหรือว่าการที่จะ input ข้อมูลเหล่านี้ทาง Cinemagica นี่คือไปจัดการให้
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับก็คือถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้จัดชุดมากี่จอแจ้งความจำนง
ใช่ครับ
ก็คืออาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ครับ
space แล้วก็ความใหญ่
ใช่ครับ
ตอนนี้อยากได้ยังไงทางกราฟิกก็จะมาดีไซน์
ทำไป
layout ตรงนี้ให้
ถูกต้องครับก็ดีไซน์กระทั่งแบบว่าตำแหน่งอยากได้รูปแบบแบบไหน จออาจจะบางทีไม่ได้เป็น pattern แบบนี้ก็ได้
ครับ
อาจจะเฉียงอีกแบบหนึ่งตำแหน่งอยู่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เราดีไซน์ได้หมดเลย
ครับ แล้วก็อีกอย่างนะเพื่อนๆก็ดูนะว่าอันนี้ที่ผมเน้นย้ำเลยก็คือว่าจอเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันก็ได้
นะครับไม่จำกัด
แล้วก็
ใช่ครับ
ขนาดด้วยนอกจากงานอีเวนต์ใช่ไหมครับงานโปรโมทก็จะมีในเรื่องของงานต่างๆที่ว่าเราสั่งงานเปิดตัวสินค้า
ใช่ครับ ป้ายโฆษณา ใช่
หรือแม้แต่ป้ายโฆษณา
ได้ครับได้เลยครับ ใช่ครับ
ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ผมถือว่าเป็น innovation แล้วล่ะ อันนี้คือสร้างแรงบันดาลใจในการที่แบบจะโปรโมท product ของเราให้มันดูมีคุณภาพ แล้วก็
ใช่ครับ
เจ๋งมากขึ้นนั่นเองนะครับขอบคุณพี่มากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
Analog Way สำหรับตัวนี้มากๆเลยนะครับผม
ครับผม
ก่อนที่จะเข้าไปข้างในเนี่ยเพื่อนๆบังเอิญผมแอบเห็นทั้งฝั่งตรงข้ามของบูธ Cinemagica นะครับ มีมุมที่เขาจัดไว้แบบน่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามุมนี้เป็นอะไรนะครับ โอ้โห นี่คือมุมเรียกว่ามุม outdoor นะเขาก็จำลองไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็จะเห็นเนี่ยเขาจัดวางอันนี้เป็น Golden Duck Steel นะครับเขาก็ทำในเรื่องของ steel เหมือนกันนะครับ แต่ที่อยากให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมนี่เป็นลำโพง outdoor นะครับ แต่ว่ามีความกระหึ่มทำไมมันกระหึ่มและทำไมมันดีแล้วมันดียังไงนี่ คนนี้เลย รบกวนหน่อย บอกพี่นิดนึงว่าไอ้เจ้าสิ่งดำๆที่อยู่บนนั้นคืออะไร
สิ่งที่อยู่บนนั้นนะครับผมเป็นลำโพง
ครับผม
outdoor ครับผมของ Sonance ครับผม
ครับผม ของ Sonance
ซึ่ง ทุกคนจะรู้จักในชื่อของ Sonos ครับผม
อ๋อ นี่คือ Sonos
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าในงาน commercial ที่ใหญ่ขึ้นเขาจะใช้เป็นชื่อของ Sonance ซึ่งลำโพง outdoor ตัวนี้ครับมีขนาด 8 นิ้วครับผม
ตัวนี้ให้ 8 นิ้วเลย
ใช่ครับ
แต่ทำไมเสียงมันกระหึ่มขนาดเนี้ย
อ๋อ เรามีเคล็ดลับความกระหึ่มอยู่ที่ sub ของเรานะครับผมที่อยู่ข้างล่างพี่เก่งเลยครับ
เฮ้ยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้
ตัวนี้
อ๋อ นี่ไง sub นี่ไงเห็นไหมเขียน Sonance อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ sub outdoor เหรอ
ถูกต้องครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมีขนาด 12 นิ้วครับ
ตัวนี้มี 12 นิ้ว
ใช่ครับแล้วก็มีขนาด 15 นิ้วด้วยครับ
นี่ sub 12 นิ้ว outdoor นี่ถือว่าหนักเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่เจ๋งมาก แล้วถ้าเกิดอยู่ outdoor อย่างนี้แน่นอนถ้าเป็น Sonance ในเครือ Sonos กันน้ำได้ไหมเพราะมันอยู่ข้างนอกนี้ต้องกันน้ำระดับไหนอันนี้ต้องฝนแล้วล่ะคงไม่ใช่ละอองแล้วใช่ไหม
กันน้ำได้ครับผม ถูกต้องครับผมต้องฝนเลยครับผม
ต้องฝนอย่างนี้ได้เลยนะแล้วก็แดดแน่นอนกรอบแตก ไม่แตกแน่นอนโอ้โหแล้วก็ตัวนี้มันสามารถถ้าเป็นพวก
ไม่แตกครับผม
Sonos เนี่ยมันจะต้องเด่นในเรื่องของระบบการเล่นแบบ Wi-Fi
ถูกต้อง
Wireless อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างตัวนี้รองรับได้สักกี่ตัว
ใช่ครับ ถ้าอันนี้ของเราจะใช้เป็น Crestron ครับผม
ครับ
ซึ่ง Crestron เนี่ยรองรับแบ่งโซนได้ทั้งหมด4โซนด้วยกันครับผม
อ๋อคือเราไม่ได้ใช้ในตัวของเขาเราใช้ของ Crestron มาคุม
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม
ก็คือสามารถ control ได้4โซนเช่น
4 โซน
อันนี้อาจจะเป็นสวนหลังบ้าน
ถูกต้องครับใช่ครับ
เราอาจจะมีสวนหน้าบ้าน
ส่วนหน้าบ้านหรือข้างใน
สระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมหรือข้างในบ้านครับผม
อ๋อ
ซึ่งทั้งระบบเนี้ยครับเราสามารถแยกควบคุมเลเวลได้ทุกระบบเลยครับผม
ครับ เราอยากจะให้หลังบ้านดังข้างหน้าบ้านค่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซับวูเฟอร์เบานิดแรงหน่อยตรงนั้นหรือเล่นพร้อมกันได้ไหม
ใช่ครับ เล่นพร้อมกันก็ได้ครับผม
เล่นพร้อมกันก็ได้ก็เหมือนแบบ all around
ถูกต้องครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมโหเจ๋งมากเลยนะครับอันนี้ก็จัดบูธมาให้เพื่อนๆเห็นภาพแหละว่าไอการที่แบบเราจะมีลำโพงนอกบ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยต่อไปแล้วสมัยก่อนคนจะคิดว่ามีทำไมนะลำโพงนอกบ้านจริงๆมันก็เป็นเรื่องของ entertainment แล้วเป็นเรื่องของความสบายใจ relax ผ่อนคลายของเราในระดับหนึ่งนั่นแหละถ้าเรามีอย่างเงี้ยเราทนน้ำทนฝนได้นะครับ control ผ่านแอปพลิเคชันก็อย่างพวก iPad ก็จากตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับหรือจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ้าเกิดทำได้อย่างเงี้ยผมว่าชีวิตเรามันก็จะง่ายขึ้น
เราได้เจอกับระบบ outdoor กันไปแล้วครับพี่เก่ง
ครับ
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยถ้าเรามี outdoor เราต้องมี indoor ถูกต้องไหมครับ
แน่นอน
ทีนี้เรามาดูระบบ indoor ของเรากันดีกว่าครับนี่นะครับพี่เก่งจะเห็นตัวก้อนสีดำๆตัวนี้เลยนะครับผม
อะไร
ซึ่งตัวนี้คือ power controller ของตัวระบบเสียงครับผม
อ๋อเมื่อกี้เรามี outdoor อันนี้มันคือเป็น
outdoor
indoor
indoor ครับผม
แต่นี่มีจอนี่เจ๋งดีตอนแรกพี่นึกว่าเป็นไอ้นี่ตัว
นี้มีจอครับ
control แบบม่านหรือว่าแอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
อ่ะตัวนี้มันทำอะไร control อะไร
อันนี้จะเป็น control ตัวลำโพงฝังผนังครับผม
ฝังผนัง
ใช่ครับผมที่เห็นอยู่ข้างบนเลยครับผม
อ๋อนี่ที่บนฝ้านี่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ๋อพี่มองไปนึกว่าเป็นไฟไม่เอาไม่ใช่นี่นะนี่เป็นลำโพงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋ออันนี้มันเหมือนกับ พี่จำได้อันนี้มันเหมือนกับพวกสร้างบรรยากาศในบ้าน ambient sound อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วตัวนี้มันเพิ่มได้ถึงกี่ตัว
ถูกต้องครับเป็น ambient ใช่ครับ ตัวนี้ครับผมถ้าเขาขยับมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาสามารถรองรับได้ถึง4ตัวด้วยกันครับ
ครับ 4ตัว โว้ถ้า4ตัวมันก็เหมือนกับสมมติ2ตัวนี้ก็อีก2ตัวประมาณว่าถ้าวางก็กึ่งๆกระจายกระจายออกไปก็ได้บรรยากาศเลยเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติเราอยากได้หลายๆห้องอย่างนี้ขึ้นมาเราต้องใช้2ชุดอย่างนี้ป่ะ
ถูกต้องครับผมถ้าอยากได้หลายๆห้องเราก็ต้องแยกเป็นชุดๆไปครับผม
อ๋อ ครับแต่ตัวนี้ก็สามารถ control ที่เขาเรียกว่า
ที่
iPad ก็ได้
ใช่ครับผม
หรือว่าจะตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมอย่างตัวนี้ control อะไรได้บ้างก็
ตัวนี้ก็ได้ครับ control ผ่านบลูทูธได้ครับผม
อ๋ออันเนี้ย คืออย่างน้อยๆเลือกเพลงได้ก็ นะเพราะบางทีเราแบบเพลงหนึ่งต้องหยิบรีโมทต้องไปนึงอย่างน้อยเราเดินมาอย่างเงี้ยเราไม่อยากฟังนี้เราก็กดได้ใช่ไหมเราก็เพิ่มเสียง
ใช่ครับผม กดได้ถูกต้องครับ
volume เราก็เพิ่มตรงนี้ได้
ใช่แล้วครับ
นะครับตัวนี้ก็ดูแบบ สะดวกดีก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะผมว่าหลาย
ใช่แล้วครับ
ๆ บ้านเดี๋ยวนี้เขาก็มีติดแล้วเหมือนเอาบรรยากาศล็อบบี้หรือบรรยากาศของแบบพวกcoffee lounge อย่างเงี้ยเอามาอยู่ในบ้านบางทีมัน
ต้องครับ
relax นะ
ใช่แล้วครับ
แบบนอนอยู่บนโซฟาเราก็มีเสียงแบบบรรเลงคลอคอไปเสียงนกเสียงอะไรก็ว่ากันไป
ใช่แล้วครับผม
แต่ภาพเนี่ย ภาพนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้อ๋อนี่ไงป้ายเขาเขียนอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นภาพจาก Leica Cineplay 1 นะครับ ตัวนี้พี่รีวิวไปหลายทีแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับผม
แล้วตัวเขาอยู่ไหน
ตัวเขาอยู่ทางด้าน
โอ้นี่นี่นี่
ซ้ายของพี่เก่งเลยครับ
นะครับ นี่คือ Leica Cineplay 1 นะ อันนี้ผมรีวิวไปแล้วก็ไม่พูดมากแล้วกัน ถ้าเกิดอยากดูก็ไปดูกันในช่องได้นะครับ ตัวนี้ก็มี contrast ratio ที่สูงมากนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมตัวนี้อย่างเงี้ย โอ้โห ไฟเต็มไปหมดเลย แต่ยังสามารถให้ภาพที่มีความสดขนาดนี้ได้นะครับ แล้วพี่ว่าตั้งแบบนี้ต้องมีเหตุผลแน่เลยใช่ไหม
ซึ่งเราตั้งแบบนี้เราอยากให้ทุกคนเห็นครับผมว่า มันสามารถเฉียงแค่ไหนก็ได้
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นภาพ ผมยืนอยู่นี้ อันนี้ Cineplay 1 ใช่ไหมครับ สังเกตผมนะ นี่น่าจะสักประมาณกี่องศาเนี่ยประมาณ15-30 องศานะครับ จากจุดที่ฉายอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เขามีระบบ
ใช่แล้วครับ
Auto Correction อยู่นะครับ ตัวนี้จะสามารถเขาเรียกว่า Control ทำให้ภาพเนี่ยอยู่ center ของห้องได้ เพราะฉะนั้น limit ในการที่จะวางโปรเจคเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะแคบลงไปเยอะมากเลยนะครับ ดูนี่ ถ้าเราวางตรงกลางได้แน่นอนมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราวางเฉียงไปอย่างเงี้ย นี่เฉียงเยอะมากนั่นเพื่อนดูดิ ยังสามารถฉายได้ตรงขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้เสียในค่าของ resolution อันนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่สำคัญมาก brightness ของเขานี่แตะระดับ 3,000 เลยทีเดียวนะครับก็คือสูงมากๆเลย
ถูกต้องครับ
นี่เห็นไหมนี่ไฟในนี้ โอ้โห ยังได้ขนาดนี้ผมว่านี่ สุดยอดมากแล้วนะ นี่นะ อันเนี้ยน่าจะเป็นบูธที่น่าสนใจที่สุดแล้ว
ใช่ครับเก่งอันนี้คือจอ LED นะครับผม Magnet Micro ครับผมขนาด 136 นิ้ว
โอ้
ตัวนี้ครับก็คือเป็น P 0.78 Resolution เนี่ยก็คือเป็น 4K เลย
โอ้มันใหญ่มากนะ แล้วก็
ใช่
มันที่ผมตะลึงไม่ได้ตะลึงเรื่องความใหญ่ ผมเคยเห็นใหญ่อย่างนี้มาแล้ว แต่ผมไม่เคยเห็นแบบว่าความสดของแผง LED
ใช่พี่
แบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นของ LG Magnet Micro LED นี่ขนาด 136 นิ้วนะเพื่อนๆ เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมยืนอยู่ตรงเนี้ยผมมองไปด้านข้างเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ ผมไม่เห็น Rainbow Effect เลย Rainbow Effect นี่เป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญใจมากนะ
พบได้บ่อยมากสำหรับ LED ทั่วไปครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเรียกได้ว่าไม่เห็นเลย
ใช่ ครับ
ครับ
ก็มีแบบข้อมันจะเป็นแผงอยู่แล้วล่ะ อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วป่ะ LED panel มันก็คือเป็นแผง หลายๆแผงนี่มาประกอบกัน เสียตรงไหนเปลี่ยนตรงนั้นอยู่แล้ว แต่เน้นย้ำจริงๆในเรื่องของสี แล้วก็เห็นบอกว่าใช้งานง่ายด้วย
ใช่ ใช้งานง่ายครับก็คืออย่างปกติ LED ทั่วไปเราเห็นได้ว่าภาพในหัวเราคือ มันเป็น panel แหละประกอบกันเราก็ต้องมีตู้ rack มีเครื่องอะไรสักอย่าง
มันมากกว่านั้นไงเพื่อนๆใช่ไหมมันจะต้องมี
ใช่
unit ของมัน มันจะต้องมี rack มันต้องมีสายใช่ไหมแต่ตัวนี้เจ๋งมากเลย
ครับ อันนี้ก็คือ เคยใช้ทีวี LG มายังไง ตัวนี้
ผมรบกวนโชว์เลยได้ไหมโชว์ให้เพื่อนๆเห็นเลยว่ามันคือยังไงที่สำคัญเดี๋ยวนี้เราไม่มีระบบของ
ได้เหมือนกันหมดเลย
Smart TV ไม่ได้แล้วถูกป่ะ
ครับอันนี้ก็คือมองให้มองเป็นทีวีตัวหนึ่งเลยครับก็คือกดมาเราสามารถเข้า Netflix เข้า YouTube ทุกอย่าง
นี่แหละ
ทีวีเลย
ไอ้นี่แหละเดี๋ยวนี้เราอยู่โดยที่ไม่มีมันไม่ได้แล้วนะครับระบบ Smart TV มันเป็นสิ่งที่ว่าเป็นศูนย์รวม Entertainment ของพวกเราอยู่แล้วเรามีทีวีเรามีโปรเจคเตอร์หรือเราจะมีแผง LED อะไรก็แล้วแต่เราต้องมี YouTube
มี YouTube
ใช่ไหมเราต้องมี LG On Air เรามี Netflix Hotstar ตัวนี้รองรับหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อนะครับแล้วก็มีนี่ Input ต่างๆเขาก็มีให้ นะครับก็จะมีอย่างนี้ Input HDMI ก็หลากหลาย
ทำได้หมด ทีวีทำได้ยังไงตัวนี้ทำได้เหมือนกันหมดเลยครับ
อย่างนั้นเลยนะครับเปลี่ยนจากคอนเซปต์ที่ว่าเป็นแผง
ครับใช่
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ได้ครับตอนนี้ที่เราโชว์อยู่เนี่ยคือ136นิ้วแต่ว่ามีขนาดหนึ่งคือ163นิ้วครับ
163 นิ้วผนังนี้อาจจะไม่พอเอา
ใช่ครับอาจจะล้นได้เลย
โอ้นะครับแล้วก็ความบางของเขาอ่ะโยงกันเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะความบางของเขาถ้ากะจากนิ้วผมก็ประมาณเท่านี้เองนะครับน่าจะกี่เซนได้เนี่ยนิดเดียว
ครับ นิดเดียว
นิดเดียวนะครับแล้วก็ผมเพิ่งรู้สึกว่ามันไม่ร้อน
ไม่ร้อนครับเพราะว่าหนึ่งในข้อดีเลยคือตัวนี้เนี่ยมีเรื่องของการประหยัดไฟด้วย
ทำไมอ่ะ ครับ
แล้วก็สองเลยคืออีกหนึ่งข้อดีเลยคือเจ้าอื่นไม่ค่อยมีก็คือเรื่องของการไฟลาม ครับ
เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นพวกนี้มันจะมีความร้อนเยอะมากซึ่งความร้อนแน่นอนมันก็ต้องมีการกินไฟแต่เมื่อกี้น้องบอกว่าไม่กินไฟด้วย
ครับ ไม่กินไฟ
แล้วก็มีระบบของอะไรนะครับป้องกัน
ป้องกันไฟลามก็คือกรณีที่ว่าเกิด
ไฟ
ไฟไหม้อะไรอย่างนี้ตัวนี้จะไม่ทำให้ไฟมันลามไปบริเวณอื่น
ครับ ผมถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของการใส่ใจละจบในเรื่องของภาพมาดูเรื่องของเสียงบ้างดีกว่า
ครับผมวันนี้ก็คือเราเอา ลำโพง soundbar ที่สวยที่สุด
เคยเห็นแล้วนะครับตัวนี้ออกงานมาหลายงานแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็น
ใหญ่ที่สุดและเสียงดีที่สุด ครับผม
best soundbar in the world ผมให้อย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
มาตรฐาน Steinway and Son
เหมือนเดิมเสียงดีเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิม ครับผมแต่ว่า soundbar ปกติทั่วไปเขาจะมี ซ้ายขวาแล้วก็กลางใช่ไหมครับจะไม่มี subwoofer จะแยกออกมาแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตตัวนี้
ซับวูเฟอร์
built in มาให้เลยนะครับเป็น subwoofer ให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่า Steinway and Son เนี่ยเขาไม่ได้เด่นในเรื่องของเสียงแล้วก็คุณภาพ quality อย่างเดียวเขายังเด่นในเรื่องของ
ครับ เทคโนโลยี
มีอะไรบ้างน้อง
ครับผม ก็คือจะมี4อย่างนะครับด้านนี้เลย
ลองดูชาร์ตนี้ก็ได้จะได้ไม่ สงสัยกันนะครับ ระบบของ Room Perfect ครับเป็นระบบที่จะสามารถขจัดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ
อะคูสติกภายในห้อง
ambient ของห้องทั้งหลายแหล่ไม่ว่าคุณจะมี
ครับ
Room Mode หรือเปล่านะครับเฟอร์นิเจอร์ผนังคุณจะ
ครับ
อู้อี้
เป็นกระจก
ฟาตี้เป็นกระจกอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมตัวนี้จะมาเขาจะมีเขาเรียกว่า
ครับ
processor
ใช่ครับ
คำนวณนะครับเขาจะรู้ว่าห้องเพื่อนๆเนี่ย เสียง
เป็นยังไง
มันไปกระทบยังไงอะไรยังไงอีกหนึ่งอย่างนี่ตัวเนี้ยผมสงสัยมาอธิบายพี่หน่อย boundary woofer คืออะไร
Boundary Woofer ครับปกติแล้วเวลาเราฟัง ทำระบบ Hi-Fi ปกติคือซับวูเฟอร์เนี่ย จะวางมุมไม่ได้เพราะถ้าวางมุมปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเบสบวม
ใช่ วางได้แต่บอกได้เลยว่าไม่ดี
ครับผม
นั่นคือเหตุผลว่าหลาย ๆ ครั้งทำไมเราจะเห็นเพื่อนๆมี bass trap อยู่ที่มุมอะเคยเห็นไหมไอตัวที่เขาทำให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันเบสมันเข้าไปจมอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย เห็นเลยว่าวางชิดเลย ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือห้องเราเนี่ยจะสะอาดตามากขึ้นทุกอย่างจะดูเป็นระเบียบ
ใช่
ครับผมแล้วก็
เราก็ได้เสียงดีด้วยนะ
เสียงดีแน่นอนครับผม อย่างที่ 3 คือเรื่องของ Bass Management
ครับ
ก็คืออันเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้เสียงดีแค่ตำแหน่งเดียวแต่ว่ารอบๆ310
ครับ
องศาเราเนี่ย
ครับ
เบสก็ควรที่จะดีด้วย ครับผมและสุดท้ายเลยคือสิ่งสำคัญที่สุดคือระบบนี้เป็นระบบ
นะครับ
fully digital system
เคยมีโอกาสได้คุย กับเจ้าของเลย
ครับใช่
เขาบอกเลยว่ามันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดคุณยังมีความ loss ในสัญญาณอยู่เขาถึงบอกว่าใน Steinway & Sons ของเขาทุกอันเป็นระบบ fully digital
fully digital ทั้งหมด
100% นะครับหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ไม่ใช่ Steinway & Sons เขาบอกเลยว่า fully digital ไม่มีเรื่องของ lossless ใช่ไหมครับจะเป็นสัญญาณที่แบบเพียวที่สุดแล้วแล้วก็เขามีความรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งใจ
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทุกอย่างสามารถ manage หมดได้ทั้งหมดอะเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็น bass management battery woofer room perfect ทุกอย่างใช้สมองแล้วก็กลไกพิเศษ จาก Steinway & Sons เนาะตรงนี้ผมชอบที่สุดนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าไม่มี
ใช่ครับ
surround มาวางข้างหลังโอ้ยต้อง surround ตัวนี้ room correction จัดการให้หมดแล้วนะครับมี subwoofer นะครับหรือจะเพิ่ม
ใช่ครับ
subwoofer อย่างเนี้ยเรียบร้อยก็ทำได้
ทำได้เหมือนกัน
ห้องนี้ผมชอบที่สุดขอบคุณมากๆผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นอกจากเรื่องของ Entertainment แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าพวก Home Automation ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับการประชุมออนไลน์หรือว่า Conference ออนไลน์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันน่าเบื่อถูกไหมเวลายิ่งโดยเฉพาะต้องออนไลน์ไหนจะต้องเอาดิจิตอลสื่อตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ไหนจะต้องเปิดจอนู่นจอนี่ผมหวังว่าวันนี้ระบบของ Crestron นะครับจะทำให้ผมสนุกไปกับการประชุมหรือว่า Conference ออนไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ engineer แนะนำผมนิดนึงแล้วกันนะครับว่าระบบของ Crestron เป็นยังไงบ้าง
ครับผมระบบที่เอามาแสดงในวันนี้นะครับจะเป็นชุดประชุมออนไลน์แบบ all in one นะครับเราจะมีตัว video conference bar นะครับที่รวมเอากล้องไมค์และลำโพงเข้าด้วยกันนะครับทำงานร่วมกับตัว touch screen นะครับที่ทำให้การประชุมนั้นสามารถเริ่มได้ด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวนะครับระบบประชุมจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับตัวกล้องตัวไมค์และตัวลำโพงพร้อมทำงานนะครับ
อ๋อ โอ้ อ๋อ
เราสามารถที่จะ call นะครับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ
นี่resolution เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็น 4K ครับ จอ 4K UHD
นี่เราอยู่ในยุคการประชุม 4K โอ้ยเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะว่า input lag ของเขา นี่แบบแทบไม่ lag เลยนะ
ครับผมก็ตัว กล้องนะครับจะเป็นตัวกล้องแบบ Auto Tracking นะครับที่ทำงาน Tracking จาก Voice นะครับแล้วก็จะจับภาพตามตำแหน่งของผู้พูดนะครับผม
โอ้
ตอนที่เราเริ่มประชุมออนไลน์นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีกล้องนะครับที่คอยจับตัวผู้พูดนะครับ
โอ้นี่ไง
นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อกล้องได้ยินเสียงคุณเก่งนะครับ
ครับ
เริ่มสนทนาระหว่างประชุมเนี่ย เราจะเห็นว่ากล้องเนี่ยจับภาพคุณเก่งโดยอัตโนมัติเลย
ครับ
เช่นเดียวกันขณะที่ผมพูดเนี่ยด้วย AI ที่มีประสิทธิภาพของ Crestron จะเห็นว่าเราสามารถแบ่งหน้าจอผู้ร่วมสนทนาในห้องประชุมได้นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ Product อื่นไม่มี
ผมไม่เคยเห็นละอันนี้ผมเริ่มสนุกแล้วนะอันนี้
ครับผม
จากความน่าเบื่อของผมกลายเป็นนี่แล้วสมมุติเรามีกัน2คน
ครับ
นี่เรานั่งอยู่ข้างนะแต่ว่าภาพที่ออกมาบนจอตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ย
สนทนาพูดคุยกันจริงๆ
สนทนาพูดคุยกัน
นะครับ
มันเสริม dynamic ในการพูดคุยนี่
ครับผม
อันนี้เหมือนเทคโนโลยีของทาง Apple อะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนพวก
ครับ
Face
ครับผมก็ FaceTime นะครับ
Detection อะไรพวกนี้
ซึ่งลักษณะนี้ทำให้ engagement ระหว่างผู้ที่อยู่ในการประชุมออนไลน์ และอยู่ในสถานที่ห้องประชุมเนี่ยเกิดปฏิสัมพันธ์กันดีมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่น่าเบื่อ
นี่เขาใช้ระบบ AI ในการเคลื่อนไหวอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยอัตราการแหลกของเขาเนี่ยน้อยมากหรือแทบจะแบบไม่มีจะบอกไม่มีเลยมันอาจจะไม่นานแต่ว่า
ครับ แล้ว
มันน้อยจริงๆอ่ะมันแทบจะ1
delay น้อยมาก
ต่อ 1 เลยนะครับแต่ว่าการประชุมออนไลน์ที่ชัดขนาดนี้นะครับสีสันสวยขนาดนี้แล้วก็เสียงที่ได้แล้วก็ไปใช้กล้องถึง4ตัวเลยทีเดียว
ครับผม ครับผม โดยที่ในระหว่างที่เราประชุมเนี่ย เราจะสามารถแชร์คอนเทนต์ผ่านตัว
นี่อะไรเดี๋ยว
Connect Adapter นะครับที่ เชื่อมต่อ สัญญาณภาพ
สมมตินี่เป็น คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ
ครับ
เข้ามาก็ฟึบฟึบฟึบ
สามารถแชร์เข้าไปได้เลย
อันนี้นะ อันนี้คือเราก็ต้องรอให้ไฟอ๋อนี่คือ connect แล้วด้วย
Connect แล้วมันจะแชร์ได้เลย ครับผม จะเห็นว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ถึง10วิเลยนะ
คอนเทนต์หรือว่าไฟล์ Presenting ของคุณเก่งนะครับ จะขึ้นไปอยู่หน้าจอได้เลย โดยที่ไม่ต้องจอยซอฟต์แวร์ conference
เออใช่เนอะเพราะว่าอย่างถ้าเป็นอันอื่นเราจะต้องส่งห้องเบอร์อะไรใช่ไหม
ห้องประชุม
เบอร์อะไร login อะไรต้องตั้งชื่อตัวนี้เสียบเข้าไปมันเหมือนกับเป็นตัว
ครับ ครับ
cast
ครับผม
ขึ้นไปที่หน้าจอเลย
ได้เลยทันทีนะครับแล้วไปทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ
อ๋อ ครับ
เราจะเห็นว่าเนี่ยมีภาพแล้ว แล้วก็มีเสียง
อ๋อเสียงก็มาด้วย
ครับผม ทำให้การนำเสนอข้อมูลระหว่างการประชุมเนี่ยเป็นไปอย่างไหลลื่นนะครับ
ครับ
ไม่จะต้องต่อทั้งสายภาพสายเสียงนะครับเพียงอุปกรณ์
อ่า
Connect Adapter ตัวเดียวก็สามารถส่งได้ทั้งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเข้าสู่ซอฟต์แวร์การประชุม
อ่า ครับ
ครับผม
อันนี้ผมจำลองสถานการณ์ให้ขึ้นแบบนี้นะสมมติว่าเราอยู่ใน meeting อย่างเงี้ยเรากำลังคุยกันอยู่แล้วสมมติว่าไฟล์การทำงานของผมเนี่ยอยู่ใน iPad สมมติว่าอยู่ใน iPad หรือว่าอยู่ใน แล็ปท็อปของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นApple นะครับ หรือว่าเป็นทางฝั่ง PC เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ก็ใช้สัญญาณนะครับจากตัว dongle ของเขานะครับ เสียบเข้าไปอย่างที่พี่เขาโชว์ให้เราดูนะ ไม่ถึง 10 วินาทีเนี่ย เราสามารถเอาไฟล์ของเราเนี่ยขึ้นได้เลย โดยปกติเราจะต้องหาสาย HDMI ถูกไหมครับ
ครับเชื่อมต่อสายสัญญาณโดยตรง
ลากมานะครับ แล้วก็ต้องมาต่อกับที่ตัวโน้ตบุ๊ก แล้วถึงจะต้องมาหาไฟล์เอามาขึ้นอะไรอีก
ครับ
แต่ตัวนี้สมมุติว่า น้องเอาไฟล์ขึ้นจอพี่หน่อย ผมเอาตัวเนี้ยส่ง dongle นี้ไปให้เขาเขาก็เข้าไปเสียบ
สามารถส่ง dongle ให้ได้เลย ครับ
ได้เลย โอ้โห
และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันสามารถแชร์หน้าจอได้มากกว่า1หน้าจอพร้อมๆกัน จะเห็นว่า ผมจะเปิด Presentation นะครับอีกหนึ่งตัว
อันนี้คือภาพยังอยู่ที่ของผมอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้นะเพื่อนๆดูนะ ยังอยู่ที่ของผมอยู่นะ
Windows J
นี่ แล้วก็จะมี present ของเรา มีภาพรวมของผู้ที่อยู่ในประชุม แล้วแบบสลับด้วยนะ ให้เป็น dynamic มากขึ้นนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นภาพกล้องหนึ่งโอ้โหจับเราสองคนอย่างเดียวเนี่ย สมมุติผมพูดเนี่ย ระบบ AI ทำงานโดยที่เขาจะโฟกัสมาที่ผม เพราะว่าผมเป็นคนพูดอยู่ แต่พี่เขาไม่ได้พูดอะไรนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
attention ก็จะอยู่ที่ตัวผม
นี่นะครับ Presentation ก็จะสามารถแชร์ขึ้นไปสู่หน้าจอได้ มากกว่า1ในการประชุมหน้าจอเดียว
โอเค ผมขออนุญาตให้เพื่อนดูนะ นี่คือภาพจากโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนกับแบบว่า ผมมีไฟล์ Presentation อันนี้ พี่บอกว่าคุณเก่ง ผมอยากได้ ตัวโลโก้เนี้ยในวิดีโอของคุณตรงนี้ได้ไหม พี่เขาบอกโลโก้ไหนครับพี่ โลโก้นี้ครับคุณเก่งปั๊บ ขึ้นมาในจอเดียวกันกับที่ผมใช้ Presentation อยู่ การสื่อสารจะแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจะไม่ใช้คำพูดหรือการเขาเรียกว่ามโนกันเอาเองว่า
ครับ
ไอ้ตัวนั้นใช่ไหมไอ้ตัวที่มันส้มๆแล้วมี GD อยู่ข้างบนใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ครับ ให้เขาเห็นกันไปเลยในที่ประชุมจะเข้าใจตรงกัน และการสื่อสารเราจะมีประสิทธิภาพ
ชัดเจนเห็นภาพมากขึ้นครับผม
ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ระบบของ Crestron นี่ผมว่าอันนี้แหละ แรงบันดาลใจอันนี้แหละ
ครับ
innovation สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาทำให้การประชุมของผมไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ขอบคุณมาก ขอบคุณ Cinemagica มากนะครับ ขอบคุณ Crestron ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรียกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
communication นั่นเองนะครับ ไปกันต่อ ตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า mini display กันแล้วกันนะครับ ตรงนี้เขา display ไว้ว่าเออมันมี line up อะไรบ้างใน Cinemagica นะครับ อย่าง Super Tweeter ที่เราทำการรีวิวไปเนี่ย ตรงนี้ส่งเสริมนะครับ แล้วก็ยกระดับคุณภาพของลำโพงจากหลักหมื่นไปเป็นหลักแสนได้เลยนะครับลำโพงจาก Apeiron นะครับ ตัวเล่นเครื่องเล่นจาก Lyngdorf Leica นะครับ Art Acoustic อันเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Cinemagica ทั้งนั้น แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ทางด้านหลังผมเนี่ยห้องเนี้ยเป็นห้องที่มีความพิเศษอีกหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอให้เพื่อนๆดู ห้องนี้เป็นห้องดูหนัง แต่ว่าลำโพงเขาเป็นกระจกครับ และนี่คือห้องที่ผมบอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ เพราะว่าลำโพงที่อยู่ในห้องนี้เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับ ห้องดูหนังแน่นอนอ่ะหลาย ๆ เจ้าทำอยู่แล้ว แต่ว่าลำโพงที่เราใช้เนี่ยพอมันเป็นกระจกเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบ แต่ถ้าไม่ทราบนะครับ กระจกเนี่ยมันเป็นภัยเนี่ยกระจกทั้งนั้นเลย ที่เขาทำให้เห็นเนี่ยนะครับมันเป็นภัยต่อเรื่องของเสียงครับ เพราะว่ากระจกเนี่ยมันมีความแข็งมากนะครับแต่นี้ค่า reflect ของเขาเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะกระเด็นกระดอนทั่วไปหมดเลยใช่ไหมครับ เริ่มกันที่ processor เนี่ย processor เนี่ยจะต้องฉลาดมากพอในระดับหนึ่งนะครับเขาจะมีในเรื่องของ room perfect แน่นอนเขาจะคำนวณไว้เลยว่าเสียงเนี่ยมันวิ่งรอบทางมันไปสะท้อนยังไงทำยังไงให้เสียงมาถึงจุดที่เรานั่งฟังได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Lyngdorf อยู่แล้ว เครื่องเล่น player ก็ว่ากันไปนะครับ ระบบของภาพเนี่ยตัวนี้คือ Leica Cine One นะครับ Cine One เนี่ยเป็น short throw projector ตัวนี้จับคู่กับจอของ AWOW จอของ AWOW เนี่ยจะเป็น ALR นะครับจะเป็นจอที่เรียกว่ากันแสงสะท้อนผมพูดให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆกันแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตข้างบนเนี่ยจะเห็นไฟโอ้โหยิงกันสาดกันใหญ่เลย ลงมาที่คำว่า Waterfall Audio นั่นก็คือชื่อของลำโพงกระจกของเราตรงเนี้ยนะ ก็คือแสงเนี่ยมันจะลงมาแต่ว่าแสงที่ฉายขึ้นไปตรงเนี้ยมันจะไม่สะท้อนออกมา เพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมครับพอมันไม่สะท้อนออกมาปุ๊บภาพที่ได้ไม่ว่าเราจะมีแสงมากขนาดเนี้ย มันก็ยังให้ภาพที่ชัดอยู่เนี่ยเพื่อนๆดูดิ ยังชัดอยู่เลยนะครับตัวนี้นะอันนี้ในเรื่องภาพแบบโอเคแล้วแต่อยากให้เพื่อนดูตรงนี้ ลำโพงของ Waterfall อ่ะเป็นลำโพงที่ทำจากกระจกอ่ะพี่เก่งแล้วเมื่อกี้บอกว่าลำโพงของกระจกไอ้กระจกเนี่ยมันทำให้แบบมีแสงไอ้มีเสียงสะท้อนไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ยในตัวของ Waterfall ในแต่ละรุ่นนะครับเขาจะมีเขาเรียกครีบ turbine อยู่ไอ้ครีบ turbine เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับใบของเครื่องยนต์เจ็ตอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันจะทำการสลายนะครับในเรื่องของ resonance เอยในเรื่องของเสียงเกินเอยเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ที่เรียกว่าจัดระเบียบของเสียงเนี่ยทำให้ไม่เกิดการสะท้อนของเสียงนั่นเองนะครับแล้วก็ดีไซน์เขาออกแบบมาแบบสวยหรู tweeter เนี่ยเขาใช้ไม้นะครับตัวนี้เป็นไม้เลย ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมแยกออกมาแต่ที่เห็นเหมือนสายเนี่ยครับสายข้างล่างนี่คือสายลำโพงนั่นแหละคือสายไฟง่ายๆนะครับถูกจัดเรียงออกมาได้อย่างสวยงามมากนะครับนี่คือเสน่ห์ของ Waterfall ห้องนี้เขาใช้ระบบ 5.2.2.2 คือ Subwoofer ครับ Subwoofer มีให้เลือก 2 สีเนี่ยเขาวางไว้ให้ดูเลยนะครับก็ใช้ระบบจุด2นี้ออกไป ส่วนของ center เนี่ยเขาก็ใช้ของ Waterfall อีกเหมือนกันนะครับและจุด 2 อยู่ไหนแน่นอนครับอยู่ข้างบนที่นี่เขาจำลองให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับให้เสียงที่ดีในแบบไม่น่าเชื่อ ด้วยความที่เป็นกระจกของเขา แต่เสียงทั้งหมดถูกควบคุมด้วยผลิตภัณฑ์จาก Lyngdorf และภาพที่สวยหรูจาก Leica ครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆงานสถาปนิกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานแค่ตกแต่งบ้านนะครับมันเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะครับเป็นงานที่จะทำให้เราเห็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย เราอยากให้บ้านเราเป็นยังไง ลองผิดลองถูก มีลิฟต์ มีเครื่อง entertainment มีต่างๆ มากมายที่เราอาจจะหางานอื่นๆดูเนี่ย ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้ ผมเลือกบูธของ Cinemagica เพราะว่าเป็นบูธที่สร้างแรงบันดาลใจในวงการเครื่องเสียงให้กับผมครับ เป็นที่ที่ผมสามารถแสดงไอเดียเห็นอินโนเวชันใหม่ๆ จอใหญ่ๆ เครื่องเสียงที่ดีระดับโลกนะครับ หรือแม้แต่การสื่อสารที่ effective แล้วก็ไม่น่าเบื่อ ผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนใจในบูธของ Cinemagica เหมือนที่ผมสนใจนะครับ บูธของ Cinemagica นะครับก็อยู่ที่ฮ3นะครับอยู่บริเวณเสาที่ 50 นะครับ เพื่อนๆก็ตามตัวเลขเสามายังไงก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับ น้องๆ หรือว่า engineer ที่นี่นะครับทุกคนมีความรู้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ งานเนี่ยจะมีวันที่ 29 เมษายนไปจนถึงวันที่ 4 นะครับพฤษภาคมเดือนหน้าเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆรีบมาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ แต่ว่าจริง ๆ ใจจริงเลยนะ ผมอยากให้เพื่อนๆมาที่บูธ Cinemagica เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆ รอเพื่อนๆอยู่ครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาและ Cinemagica ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Laser lights, digital sights, it's a delight. Oh yeah. Funky algorithms keep the party tight. Where the